ที่เห็นอยู่ตรงหน้าของทุกท่านอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือจักรเย็บ ของแบรนด์ JUKI รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนะตัวนี้คือ JUKI DDL 8000C นะครับ JUKI DDL 8000C ตอนนี้อยู่ในมือของร้าน Ladda Sewing Machine เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ยังไม่เปิดขายอย่างเป็นทางการนะครับนะยังไม่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในมือของร้าน Ladda Sewing Machine เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะทำคลิปรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับตัว JUKI DDL 8000C มันดียังไง สเปคยังไง คุณภาพยังไง ฝีเข็มเป็นยังไง ระบบเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาแนะนำให้ดูแน่นอนนะครับ นี่ 8000C นะ มีคันย้ำมาด้วย มีคันย้ำมาด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่แบบถามหาคันย้ำกันเข้ามานะครับ หลังจากที่รุ่นน้องอย่างตัว 900C นะเขาไม่มีมาให้นะครับนะ ส่วนตัวหน้าจอนะทัชสกรีนเหมือนเดิมนะครับนะระยะคอฐานจักรนี้ พื้นที่การเย็บมากกว่าจักรธรรมดาทั่วไป ดันเข่าระบบไฟฟ้า เดี๋ยวสเปคข้างในคุณสมบัติเด่นอะไรยังไงบ้าง ฝีเข็มเป็นยังไงบ้าง การใช้งานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิว เจาะลึกแบบรายละเอียด detail ทุกอย่างให้ทุกท่านได้รับชมกันเร็วๆนี้ แน่นอนวันนี้เอามาโม้ก่อน JUKI DDL 8000C